เดี๋ยวจะซื้อสปอร์ตบาร์แม่
ขั้นตอนการตั้งค่าซิม
ใส่สบาย
กดไปที่มุมด้านซ้ายคำว่าเวอร์ชัน
สามชั้นน่ะเสื้อในหนูอะ
เมื่อกดให้ใส่ตัวเลขให้กด 1 2 3 4 กดตกลง มาที่การตั้งค่า
ไปใส่
เป็นภาษาอังกฤษให้มาที่เปลี่ยนภาษา Language and Input
เสื้อในมั่งเกงในมั่งแม่
เข้ามาที่คำว่า Language
เราหมดเลย
เลื่อนขึ้นมาจนเจอคำว่าภาษาไทย กดคำว่าภาษาไทย เสร็จแล้วจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทย กดย้อนกลับไปจนถึงหน้าแรก กดเลื่อนมาสุดเลย มาที่การจัดการซิม เข้ามาดูที่การเชื่อมต่อข้อมูล กดตรงจุดสีฟ้าให้อยู่ตรงตัวเลข กดคำว่า Roaming เข้ามาที่ Roaming ข้อมูล กดตรงสี่เหลี่ยมให้ขึ้นเครื่องหมายถูก กดตกลง ขึ้นเครื่องหมายถูกแสดงว่าถูกต้อง กดย้อนกลับจนถึงหน้าแรกที่เข้ามา เข้ามาที่คำว่าเพิ่มเติม มาที่เครือข่ายมือถือ ชื่อจุดใช้งาน
ชอบกระชายชอบ
มาที่ APN AIS AIS Internet ผู้ใช้ให้ลบออก
อร่อย
รหัสผ่านให้ลบออก
ไม่ได้สังเกตเลยหรือหิวก็ไม่รู้อ้วนเลยหนูอ่ะ
ประเภทตรวจสอบสิทธิ์ใส่เป็นแซป กดจุด3จุดด้านขวา กดบันทึก กดตกลง เมื่อเสร็จแล้วให้เปิดตู้แล้วกดสวิตช์รีเซ็ตเครื่อง กดขึ้น
พอละ